เอาละฮะไม่ได้ทำคอนเทนต์กาวนานมาก วันนี้เรามาซูดกันสักหน่อยฮะ หากเพื่อนๆจำได้ในคลิป short ตอนที่ 77 part 3ของคุณบูม อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆก็คือ เรื่องของตัว Titan TV Man ที่พูดทิ้งท้ายไว้ก่อนที่เขาจะไปตบตีกับพวก Astro Toilet ก็คือเรื่องที่ตัวของ Titan TV Man พูดเอาไว้กับคนดูครับว่า ตัวของพวก Titan Speakerman กำลังเตรียมกองยานรบ ซึ่งตัวของคุณบูมใช้คำว่าอามาดาที่แปลว่ากองเรือรบ กับตัวของ Titan TV Man ครับ แต่มันไม่ใช่เรือรบแบบในน้ำนะครับ แต่เป็นเรือรบแบบบนอวกาศเลยฮะ ซึ่งคำคำนี้จริงๆแล้วมันคือคำที่ตัวของหนังอย่าง Star Wars ใช้เรียกยานเรือรบว่าอามาดานั่นเองฮะ และตัวของคุณบูมแกเองก็เป็นแฟนคลับตัวยงของ Star Wars อยู่แล้วด้วย เล่นเอาซะผมนี่ตื่นเต้นพอสมควรเลยครับ ว่ายานรบที่พวก Speakerman เตรียมตัวไว้นั้น มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน และผมกำลังคิดว่าถ้าเตรียมยานรบแบบ Star Wars มาแล้ว อย่าบอกนะว่าจะมีการต่อสู้กันบนอวกาศแบบหนัง Star Wars เข้าจริง ๆ หรือเปล่า เพราะตัวของคุณบูมแกเองก็เป็นแฟน Star Wars อยู่แล้วด้วย ผมกำลังคิดว่ามันน่าจะปูเนื้อเรื่องไปในแนวนั้นแน่เลยฮะ และอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ตัวของ Titan TV Man ได้บอกเอาไว้ว่า กลุ่มของ Speaker Man ได้เตรียมยานรบเอาไว้ตลอดเวลาช่วงที่ผ่านมา จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆคำว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา มันน่าจะไม่ใช่แค่ไม่กี่ตอนเลยครับ ผมว่าน่าจะเตรียมไว้นานมาก คืออย่าลืมนะครับว่าพวก Speakerman หายตัวไปนานมาก ตั้งแต่ตอนที่ Titan Speakerman ติดเชื้อปรสิต พวกเขาก็ไม่เคยปรากฏตัวออกมาอีกเลย กว่าจะกลับมาอีกทีก็ตอนที่ 59 แล้วฮะ และระหว่างนั้นพวก Speakerman ทำอะไรล่ะ คือผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า หากเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ที่ผ่านมาพวกตัวละครมีการโชว์การอัปเกรดหรือโชว์ของอย่างจริงๆจังๆ จะมีพวก Cameraman และ TV Man ครับ แต่พวก Speakerman คือเงียบกริบอย่างพี่แดงของเราอัปเกรดได้มาจนเป็นร่าง 2.0 ก็ได้มาจากพวก Skibidi Toilet และร่าง Hyper ก็ได้ชาร์จพลังมาจาก Titan TV Man ไม่ใช่จากเทคโนโลยีของตัวเองเลยสักนิดเดียวครับ และถ้าแบบนี้มันก็เลยทำให้ผมคิดครับว่าพวก Speakerman กำลังเอาเวลาทั้งหมดที่พวกเขามีไปทำอะไรล่ะ ผมคิดว่าพวก Speakerman ต้องเอาเวลาตรงนี้ไปสร้างอะไรอย่างแน่นอนครับ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ แสดงว่าคุณบูมแกวางแผนมาได้อย่างแยบยลมากเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ที่เรื่องดำเนินการมาพวกเดียวที่เงียบกริบและแทบไม่มีการโชว์ของใหญ่ๆ หรืออัปเกรดให้เราได้เห็นเลย ก็จะเป็นพวก Speakerman จริงๆ จะบอกว่าที่ผ่านมาพวก Speakerman เอาแต่นอนเล่นไปวันๆก็คงไม่ใช่อยู่แล้ว มันทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่า มันจะต้องยิ่งใหญ่จัดๆอย่างแน่นอน สรุปผมมาเป็นยานเล็กๆนี่ผมฮาเลยนะ และคือตลอดเกือบ 50 ตอนมั้งครับ ที่พวก Speakerman ไม่ได้โชว์ของอะไรที่โหดๆเลยฮะ ตั้งแต่ตอนที่ Titan Speakerman โดนสิงไป เทคโนโลยีหลักๆที่เราได้เห็นของพวก Speakerman ก็คือเทคโนโลยีลำโพงที่อัปเกรดตัวของ Titan TV Man ให้เป็นร่าง Cinema Man เท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้ผมคิดว่าในตอนเร็วๆนี้ เราจะได้เห็นพวกเขาโชว์ของแบบจัดหนักจัดเต็ม เผลอๆผมว่ามาในตอนหน้าด้วยซ้ำและคือคนที่จะมาช่วย Titan TV Man ได้ในตอนนี้ ก็จะมีแค่ Titan Cameraman ลุง G-Man ไม่ก็พี่แดงนั่นแหละ ผมคิดว่ามีแค่นี้นะ เพราะงั้นผมคิดว่ามีลุ้นว่าจะได้เป็นพี่แดงฮะ ก็หวังว่า Titan TV Man จะไม่ตุยเย่เป็นปุ๋ยไปก่อนนะ แต่ถ้าถามว่ายานรบของพวก Speakerman โหดขนาดไหน มันโหดถึงขนาดที่ titan TV Man พูดออกมาเองเลยนะครับว่า ตัวของเขาไว้ใจพวก Speaker Man อย่างมาก ที่จะให้กำจัดพวก Astro Toilet ด้วยตัวเอง เพราะ titan TV Man ใช้คำว่า they will handle this หรือก็คือ พวกเขาจะจัดการสิ่งนี้เองพอพูดแบบนี้คือมันต้องโหดขนาดไหนกันวะเนี่ยตัวของ titan TV Man ถึงได้พูดขนาดนี้ และที่พีคก็คือ ตัวของนักวิทยาศาสตร์ TV Man เองก็ไม่ได้เถียงเรื่องนี้ด้วย ตัวของเขาแค่ห้าม titan TV Man ไม่ให้ออกไปสู้กับพวก Astro Toilet ไม่ใช่เพราะว่าไม่เชื่อใจในเทคโนโลยีของพวก Speaker Man แต่เป็นเพราะว่ารู้ว่า titan TV Man จะโดนลุมกินโต๊ะ และอาจจะตุยลงได้ แต่จากการที่พวก TV Man ไม่ได้ประหลาดใจเท่าไหร่ แสดงว่าพวก TV Man เองก็รู้เกี่ยวกับการอัปเกรดของพวก Speaker Man อยู่แล้วครับเพราะพวก Speaker Man จะต้องกลับมาแบบโหดจัดแน่นอน ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ หากเพื่อนๆสังเกตตั้งแต่ตอนที่ 74 พวก Speaker Man คือหายยาวไปเลยฮะ ไม่ได้โผล่มาในฐานะของนักรบหรือสายบู๊อีกแล้วฮะ โผล่มาแวบๆเพียงแค่ตอนที่ 76 ที่พวกเขากำลังหลบหนีไปกับพวก TV Man นั่นเอง ซึ่งกลายเป็นผู้ประสบภัยของแท้เลยฮะ อย่างฮาแต่จนในปัจจุบันตอนที่ 77 part 3เราก็ยังไม่เห็น Speaker Man สักตัวเลยฮะที่ออกมาสู้ เหมือนกับพวกเขากำลังจัดหนักจัดเต็ม เตรียมตัวเทคโนโลยีบางอย่างเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ตัวของ Large Speaker Man เองก็หายไปตั้งแต่ตอนที่ 68 แล้วครับ เพราะเราไม่เห็นพวก Large Speaker Man อีกเลย แม้แต่ตัวของ Speaker Woman เองก็หายไปตั้งแต่ตอนที่ 70 เช่นกัน พูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้พวก Speaker Man อยู่ในภาวะหายสาบสูญฮะ ก็คือหายไปทุกตัวละครเลยเหมือนกำลังซุ่มทำอะไรอยู่จริงๆนั่นแหละ เอาสูดโอ้ยกาวเกิน แต่ผมว่าจริงนะพนันด้วยกาว10ถุงเลย ว่ามันต้องมีสักเรื่องที่ถูกเลยนะ เอาเป็นว่าจบไปแค่นี้เลยละกัน อะไรนะคลิปสั้นไปเหรอแถมกาวให้อีกนิดนึงละกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีจุดหนึ่งที่น้องๆหลายคนเริ่มกาว และส่งกาวมากันอย่างยาวพรืด ก็คือเรื่องที่มันเริ่มมีความเป็นไปได้แล้วว่า พวก Astro Toilet อาจจะแพ้ทางพวก Speaker Man จริงๆ อย่างคอมเมนต์ของน้องนนทนาโนะก็คิดทฤษฎีมาได้น่าสนใจมากๆครับ ที่ Cat Tales ผมว่าจุดอ่อนของพวก Astro Toilet อาจจะเป็นเรื่องเสียง เพราะว่าอย่างตอนที่ 53 a s s i l a n Astro Toilet เองก็เลือกที่จะฆ่า Large Speaker Man ก่อน และแถมตอนที่ Detainer Astro Toilet ออกมา สิ่งที่รีบทำลายมากที่สุดก็คือลำโพงของ DJ Skibidi Toilet และหลังจากทำลายลำโพงของน้อง DJ ได้ ตัวของ Detainer Astro Toilet ก็ไม่สนใจ DJ อีกเลย เฮ้ย เอาว่ะ อันนี้ผมว่ามันก็มีเค้าลางนะ เพื่อนๆได้กลิ่นไหมกลิ่นกาวลอยมาเลย ข้อ 3 คือ G-Man ใช้คลื่นเสียงครั้งแรกกับพวก Astro Toilet เหมือนกับลุง G-Man รู้ว่าจุดอ่อนของ Astro Toilet ก็คือคลื่นเสียง อันนี้ผมว่าเป็นไปได้นะ ข้อ 4 Titan Speakerman คือไททันตัวเดียวที่ไม่เคยได้โจมตี Detainer Astro Toilet อารมณ์เหมือนว่า Detainer Astro Toilet มันพยายามเลี่ยงว่างั้นเถอะ แล้วก็มีอีกหลายข้อที่น่าสนใจเลยฮะ ยกตัวอย่างที่น้องเขาบอกว่า Scientist Toilet หยุดการเคลื่อนที่ของ Plunger Man ที่ใช้กรีซซึ่งมีความเร็วใกล้เคียงกับ Astro ด้วยลำโพงของเขา อันนี้ก็จริงนะครับ มันเหมือนกับว่าพวกเร็วๆจะแพ้ทางคลื่นเสียงหมดเลย แถมยังมีเรื่องที่น้องคนนี้บอกได้น่าสนใจมากๆก็คือใน EP ที่ 29 ตัวละครแรกที่ Giz Toilet ฆ่าก็คือ Last Speaker Man ก็จริงนะ ผมว่ามันแปลกๆป่ะทำไมพวกตัวที่วิ่งเร็วๆ มักจะเล็งตัวที่ปล่อยคลื่นเสียงได้ก่อนตลอดเลย เหมือนบังเอิญเกินไปไหมครับ แต่ผมว่า EP ที่ 29 มันน่าจะบังเอิญนะ อารมณ์ว่า Last Speaker Man เดินเข้าไปพอดี เอาจริงๆ เรื่องพวกนี้ผมเคยแอบคิดไว้เหมือนกัน แต่มันยิ่งเด่นชัดไปเรื่อยๆเลยฮะว่าพวก Astro Toilet อาจจะไม่ถูกกับคลื่นเสียงจริงๆ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเรายังไม่เคยเจอฉากแบบจริงๆจังๆ ที่ตัวของ Astro Toilet สู้กับพวก Speaker Man เลยสักครั้ง ผมว่าคราวนี้แหละ พวก Astro Toilet น่าจะเละเพราะพวก Speaker Man และมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ที่ผมคิดออกและคิดว่าตอนหน้า พวก Speaker Man จะมาแน่ๆก็คือ ในตอนที่ 77 part 1 หากเราสังเกตดีๆ จะเป็นการโชว์เทพของกลุ่มพวก G Squad ส่วน 77 part 2 จะเป็นกลุ่มของพวก Cameraman โชว์ของ และ 77 part 3 จะเป็นกลุ่มของพวก TV Man โชว์ของครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เหลือเพียงแค่กลุ่มเดียวแล้วนะโว้ย ใช่ฮะ มันน่าจะเป็น 77 part 4นี่แหละ ที่เป็นตอนของพวก Speaker Man ที่จะกลับมาโชว์ของอีกครั้ง ผมว่าใช่แน่ๆ และผมขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาทฤษฎีที่บอกทำนองว่า Titan TV Man น่าจะเป็นตัวโคลนคือมาถึงตรงนี้แล้ว ผมว่าไม่ใช่เลยครับ และยิ่งมีคลิป short ของคุณบูมที่ออกมายืนยันแบบนี้อีก ผมคิดว่ายังไงซะก็ต้องเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน คือตอนนี้ผมลุ้นมากว่าพวก Speaker Man จะมาจริงๆไหม คราวนี้แหละผมว่าที่เราจะได้เห็นพวก Speaker Man ช่วย TV Man บ้าง เพราะปกติพวก TV Man จะคอยช่วยพวก Speaker Man ตลอดเลย โอเคครับ ผมคิดว่าเราจบคลิปเก่าๆไว้เท่านี้ดีกว่า ตอนนี้ปอดผมจะพังแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอกล่าวเรื่อง Scientist TV Man หน่อยดีกว่า ตอนที่เขาพยายามกินกาแฟ แล้วมันหกแล้วหกอีก ผมว่าทำไมใช้มุกจากคุณบูม เป็นไปได้ไหมครับว่า มันเป็นพฤติกรรมตอนที่เขายังเป็นมนุษย์แล้วติดมา อย่างนี้ก็แสดงว่าพวก TV Man ก็น่าจะเป็นมนุษย์มาก่อนเหมือนกันแน่เลย เอาสูด